ถอดรหัสทักษิณคุมเกมเบ็ดเสร็จค่ะทุบพลังประชารัฐแตกล้างแค้น ยี่สิบ ปีประชาธิปัตย์ปิดทางร่วมรัฐบาลค่ะ คุณเทพไทยค่ะบอกว่าผมจับท่าทีนะจับชีพจรการเมืองนะการจัดตั้งรัฐบาลหนึ่งมาจากท่าทีของนายทักษิณชินวัตรค่ะซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจตัวจริงสามารถอธิบายทิศทางการเมืองได้ชัดเจนที่สุดนะส่วนคนอื่นไม่ว่าจะเป็นนายภูมิธรรมเวชยชัยนะนายนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชค่ะก็เป็นแค่ผู้ช่วยนายทักษิณเท่านั้นนะเพราะนายทักษิณคือผู้จัดการอำนาจทั้งหมดอย่างเบ็ดเสร็จค่ะ คุณเทพไทยค่ะยังบอกว่าสภาพพรรคร่วมรัฐบาลก็จะเป็นลักษณะพรรคอกแตกนะเมื่อพรรคพลังประชารัฐมาไม่ครบทั้งพรรคก็ต้องดึงเอาพรรคประชาธิปัตย์นะมาเสียบเพิ่มแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ค่ะก็มาร่วมไม่ครบทั้งหมดค่ะก็จะเอาเฉพาะที่เหลืออยู่ค่ะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ขัดแย้งแตกแยกภายในพรรคนะสะใจนายทักษิณที่เคยถูกพรรคประชาธิปัตย์เล่นงานมาร่วม ยี่สิบ ปีค่ะได้โอกาสเอาคืนแล้วยึดหลักการแบ่งแยกและปกครองอย่างแท้จริงค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนายทักษิณชินวัตรให้สัมภาษณ์ที่อาคารชินวัตรสามถนนวิภาวดีรังสิตค่ะระหว่างเดินทางมาสังเกตการประชุมของพรรคเพื่อไทยนะคะถึงตำแหน่งคณะรัฐมนตรีว่านางสาวแพทองธารชินวัตรควรจะนั่งควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเห็นด้วยหรือไม่ค่ะโดยนายทักษิณค่ะร้องโอ๊ยคงไม่หรอกเพราะว่าเขารู้สึกว่าเอาแค่นี้เนี่ยก็หนักแล้วนะคะผู้สื่อข่าวก็ถามว่าควรจะเป็นทหารหรือพลเรือนนะคะที่จะมาคุมกระทรวงกลาโหมนะคะนายทักษิณก็กล่าวบอกว่าไม่รู้ครับแล้วแต่กรรมการเขาดูว่าใครเหมาะสมนะแล้วก็ค่อยเลือกกันอีกทีนะคะผู้สื่อข่าวก็ถามว่าประเมินกองทัพอย่างไรค่ะเมื่อเทียบกับสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะนายทักษิณก็บอกว่าวันนี้กองทัพเนี่ยสมัยใหม่ขึ้นเยอะค่ะแล้วก็ถามว่าควรจะนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะมาเป็นประสบการณ์ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นหรือไม่นะคุณทักษิณก็บอกว่าอดีตก็เรียนรู้เพราะอดีตเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ปัจจุบันและก็อนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องวางรากฐานไว้ให้กับลูกหลานและก็ประเทศนะคะเมื่อถามว่ามีชื่อของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ค่ะที่เป็นเพื่อนกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณทักษิณค่ะก็บอกว่ายังไม่ทราบเลยนะอาจจะถูกเสนอมาโดยพรรคร่วมรัฐบาลก็ได้ค่ะและเมื่อถามว่าบทบาทของนายทักษิณขณะนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะที่จะถูกมองว่าเป็นเรื่องของการครอบงำนะคะคุณทักษิณก็ยืนยันบอกว่าไม่มีใครครอบงำค่ะมีแต่ครอบครองนะคะผู้สื่อข่าวจึงถามทันทีเลยนะคะบอกว่าครอบครองนี่หนักกว่าครอบงำนะนายทักษิณจึงรีบตอบทันทีเลยบอกว่าไม่ใช่เพราะว่านางสาวแพทองธารเนี่ยเป็นลูกสาวของตนนะแล้วก็ถามว่ากังวลหรือไม่นะจะทำให้นำไปสู่การถูกร้องนายทักษิณก็บอกว่าอุ้ยสบายสบายแต่ถ้าร้องเนี่ยก็ร้องให้ดังนะคะต่อมาค่ะทางด้านคุณเจ๊อมรัตน์โชคประมิตรกุลค่ะได้โพสต์ข้อความใน Twitter ค่ะบอกว่าคนเป็นพ่อควรพูดให้น้อยนะปล่อยให้ลูกฉายแสงแสดงศักยภาพแล้วก็ภาวะผู้นำนะไม่ขยันออกมาบังเงาลูกนั่นเองค่ะซึ่งก็เรียกว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะอาทิเช่นละครเรื่องนี้เนี่ยพ่อคือตัวจริง ลูกคือตัวหลอกค่ะเหมือนตั้งใจจะให้เกิดประเด็นให้มีการร้องเรียนกกต.เรื่องการครอบงำพรรคนะเพื่อจะนำไปสู่การสั่งยุบพรรคและถอนตัวออกจากการเมืองโดยคำสั่งศาลเป็นการออกจากการเมืองแบบสวยๆแบบไม่มีภาระทั้งพ่อทั้งลูกด้วยหรือเปล่านะเข้าข่ายครอบงำหรือไม่จูงจมูกลูกดีกว่านะยากมากนะขืนไม่บังเงาให้ลูกสาวก็จะพังสิยิ่งพูดยิ่งตอบยิ่งเห็นชัดนะเหลื่อมล้ำกับอานะวงเล็บพี่ปูนิดหน่อยนะประหนึ่งว่าอยู่ในตำแหน่งพร้อมลูกค่ะบางคนก็บอกว่าเขาเคยมีบทเรียนครับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยยุคคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะต้องพูดต้องออกหน้าผิดนิดผิดหน่อยเนี่ยโดนโจมตีนะดีที่ว่าเธอมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูงมากนะไม่หลุดกลับกันผมว่าออเนี่ยไม่น่าจะรับแรงกดดันได้เท่าคุณยิ่งลักษณ์นะทักษิณคงกังวลแหละตอนนั้นส่งน้องสาวมาเจอก็มรสุมกันเลยทีเดียวนะตอนนั้นนะคะครั้งนี้ลูกสาวเลยก็คงหนักกว่าด้วยนะคนพ่อเนี่ยเป็นนายกแต่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเลยจุดนั้นแบบไม่มีหวนคืนได้นะเลยต้องการใช้ชีวิตที่ต้องการผ่านลูกนั่นแหละออไม่ใช่หุ่นเชิดนะแต่คือร่างทรงเลยแหละนะคะความรักพ่อส่วนหนึ่งความ ดี เอ็น เอ พ่อก็อีกส่วนหนึ่งนะคะวินวินกันในครอบครัวประชาชนไม่เกี่ยวค่ะในขณะเดียวกันค่ะวันนี้นะคุณเทพไทยเสนพงศ์ค่ะอดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นะได้โพสต์ Facebook บอกว่าเข้าทางทักษิณคุมเกมเบ็ดเสร็จแบ่งแยกและปกครองซัดเป็นรัฐบาลจับฉ่ายมากสุดเป็นการรวมตัวคนอยากมีตำแหน่งทักษิณคุมเกมเบ็ดเสร็จแบ่งแยกแล้วปกครองค่ะคุณเทพไทยค่ะบอกว่าผมจับชีพจรการเมืองนะการจัดตั้งรัฐบาลหนึ่งจากท่าทีของนายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจตัวจริงสามารถอธิบายทิศทางการเมืองได้ชัดเจนที่สุดนะส่วนคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นนายภูมิธรรมเวชยชัยนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชค่ะก็เป็นแค่ผู้ช่วยนายทักษิณเท่านั้นนะเพราะนายทักษิณเนี่ยคือผู้จัดการอำนาจทั้งหมดอย่างเบ็ดเสร็จค่ะสิ่งที่นายทักษิณออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้คุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็ติดใจว่าทำไมไม่ไปโหวตเลือกนายกแสดงให้เห็นชัดว่าความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐระหว่างกลุ่มพลเอกประวิตรกับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั้นเนี่ยนายทักษิณบอกว่าจะเลือกคนที่ทุ่มเทให้กับรัฐบาลมาโดยตลอดนะก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าคุณทักษิณเนี่ยจะเลือกฝ่ายไหนนะจึงทำให้กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสค่ะนะมั่นใจมากว่ามีแต้มต่อสูงกว่ากลุ่มพลเอกประวิตรนั่นเองค่ะเข้าแผนของนายทักษิณที่ต้องการจะเขี่ยพลเอกประวิตรออกจากรัฐบาลนั่นเองนะคะซึ่งบรรยากาศทางการเมืองตอนนี้เนี่ยสับสนวุ่นวายแบ่งพรรคแบ่งพวกค่ะแย่งกันเข้าร่วมรัฐบาลเหมือนกับสัตว์เลี้ยงแย่งชามข้าวนะผู้มีอำนาจจริงก็ไม่สนว่าคนเข้าร่วมรัฐบาลจะมาทั้งพรรคหรือมาเพียงเสี้ยวหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะยิ่งไม่สนใจที่มาของแต่ละพรรคด้วยนะยิ่งสร้างความขัดแย้งยิ่งสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในพรรคค่ะยิ่งเป็นการดีสำหรับการกำหนดเกมของนายทักษิณนะคะสภาพพรรคร่วมรัฐบาลก็จะเป็นลักษณะพรรคอกแตกเมื่อพรรคพลังประชารัฐมาไม่ครบทั้งพรรคนะก็ต้องดึงเอาพรรคประชาธิปัตย์มาเสียบแทนนะคะมาเพิ่มนั่นเองค่ะแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็มาร่วมกันเนี่ยไม่ครบทั้งพรรคก็จะเอาเฉพาะที่เหลืออยู่นะทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยขัดแย้งแตกแยกภายในพรรคค่ะสะใจนายทักษิณที่เคยถูกพรรคประชาธิปัตย์เล่นงานมาร่วม ยี่สิบ ปีนะแล้วก็ได้มีโอกาสเอาคืนแล้ว ยึดหลักการแบ่งแยกและปกครองอย่างแท้จริงค่ะจะเห็นได้ว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่จับฉ่ายมากที่สุดเป็นการรวมตัวของคนที่อยากมีอำนาจอยากมีตำแหน่งนะอยากเป็นรัฐบาลนะคะอยากเข้าไปหาประโยชน์จากการมีอำนาจรัฐกันทั้งนั้นค่ะไม่มีจุดยืนทางการเมืองและก็อุดมการณ์เดียวกันเป็นเรื่องการต่อรองเพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองนะแล้วก็พรรคการเมืองทั้งสิ้นไม่ได้พูดหรือต่อรองเรื่องที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ของชาติหรือปัญหาปากท้องของประชาชนเลยค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ